ยางพารา สองอันเลยนะ
สองอันนี้
อันหนึ่งอัน
โอเค เดี๋ยวขอเบอร์ที่ติดต่อได้เลยค่ะ
ศูนย์เก้าสอง
เช็คเครื่องก่อนส่ง
สอง
สามหนึ่งสอง
กลับให้ลูกค้านะครับ
สามหนึ่งสอง
เก้าศูนย์หกสี่
อ่ะมาดู
เก้าศูนย์หกสี่
เลย ตอนนี้เสียบสายชาร์จอยู่นะครับขึ้นสายชาร์จ
ทวนเบอร์นะคะศูนย์เก้าสองสามหนึ่งสองเก้าศูนย์หก
ตรงนี้ ชาร์จเข้านะครับ แล้วก็มาดูที่ตัวซิม ใส่ซิม เอ เอส ขึ้นนะครับ แล้วก็ Wi-Fi เชื่อมต่ออยู่ขึ้นนะครับ ซิมกับ Wi-Fi อ่า เดี๋ยวลองโทรดูนะครับ ตอนนี้โทร เดี๋ยวฟังเสียงลำโพงด้านบนนะครับ
ฮัลโหลครับ
อ่า ตอนนี้เสียงด้านบนออกแล้วนะครับ
อืม
ตรงนี้นะครับ เสียงออกนะ
เอามา
แล้วก็เซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ทำงานนะครับ ลองทดสอบลำโพงด้านล่างบ้างนะครับ
หนึ่งกดสอง
นี่
ยกเลิก เอส เอ็มเอสสิทธิพิเศษจาก
เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะโทรไปบอกนะครับ
เอไอ เอส
ลำโพง
กดสาม ตรวจสอบ เอส เอ็ม เอส ที่สมัครไว้ทั้งหมด กด
เสียงออกนะครับ เซ็นเซอร์ ลำโพงล่าง
น่าจะถึงครับประมาณสี่โมงห้า
ลำโพงบน แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียง ปุ่ม ปุ่มลดเสียง นี่นะครับ แล้วก็ปุ่มเพิ่มเสียง กดได้นะครับ เสียงลดเสียง ปุ่มล็อกหน้าจอ กดได้นะครับ
มีเคสใส่ด้วยป่ะครับรุ่นเนี้ย
เคสใสไม่มีเลยค่ะ
แล้วก็ปุ่มสั่นนะครับ ปุ่มสั่นทำงานนะครับ นี่นะ
เดี๋ยวพี่เขียนชื่อนามสกุลให้หนู
ปุ่มสั่น
ชื่อนามสกุลเขียนทั้งสองใบเลยนะคะ
ทำงาน แฟลชนะครับ แฟลช แฟลชออกนะครับ แฟลชสามารถใช้งานได้นะครับ แฟลช ปุ่มโฮม นี่นะครับ กดได้นะครับ ปุ่มโฮม กดได้ เดี๋ยวเข้าไปดูสแกนนิ้วนะครับ
เดี๋ยวถ้าทำเสร็จแล้ว
สแกนนิ้ว
ไปแจ้งนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
พรุ่งนี้นะคะ
ค่ะ
สแกนนิ้ว ภาพไม่ชัด แป๊บหนึ่ง โอเค สแกนนิ้ว ใช้งานได้นะครับ มันขึ้นแดงๆแล้วนะ เอาใหม่ ทำให้ดู ต้องแตะเบาๆนิดนึง อ่า นี่นะครับ ขึ้นแล้วนะ แดงๆ โอเค สแกนนิ้วใช้งานได้นะครับ นี่ ขึ้นสแกนนิ้ว โฮม สแกนนิ้ว แล้วก็ จอภาพนะครับ ทดสอบการพิมพ์นะครับ จอภาพ ระบบสัมผัสนะครับ นี่นะครับในตัว Assist Touch หมุนได้ทั่วหน้าจอเลยนะครับ สัมผัสได้ นะครับ นี่เลื่อนขึ้นเลื่อนลง ได้ ดูที่การตั้งค่า อันนี้เลื่อนขึ้นเลื่อนลง นี่ได้นะครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวา นี่ สามารถเลื่อนได้นะครับ พิมพ์ นี่พิมพ์ได้นะครับ จอภาพ ทัชสกรีน แล้วก็กล้องหน้ากล้องหลังนะครับ ทดสอบกล้องหลัง ฮัลโหล เช็คกล้องหลัง หนึ่ง สอง สาม นี่ดูนะครับ กล้องหลัง โฟกัสนะครับ นี่เห็นไหม โฟกัส นะครับ กล้องหลังใช้งานได้ ถ่ายระยะไกล นี่ระยะไกลซูม ก็ใช้งานได้นะครับ
ช่างดูโทรศัพท์หน่อยครับ
นี่สามารถใช้งานได้
อืมมันหน้าจอมันดับไปอ่ะมันแตกแล้วมันดับไป
นะครับ แล้วก็กล้องหน้านะครับ กล้องหน้า กล้องหน้าสามารถใช้งานได้นะครับ ตอนนี้ก็ถ่ายอยู่นะครับ ถ่ายกล้องหน้า ติดนะครับ กล้องหน้า ใช้งานได้ ลองฟังเสียงดูนะครับ สามารถใช้งานได้นะครับ ตอนนี้ก็ถ่ายอยู่นะครับ ถ่ายกล้องหน้า ติดนะครับ กล้องหน้า ใช้งานได้ กล้องหลังบ้างนะครับ กล้องหลัง หนึ่ง สอง สาม นี่ดูนะครับ กล้องหลัง โฟกัสนะครับ นี่เห็นไหม โฟกัส นะครับ กล้องหลังใช้งานได้ ถ่ายระยะไกล โอเค กล้องหน้ากล้องหลัง แล้วก็ไมโครโฟนนะครับ บันทึกเสียงไมโครโฟน เวลาโทรอะไรพวกนี้ครับ ฮัลโหล ฮัลโหล ทดสอบบันทึกเสียง หนึ่ง สอง สาม ทดสอบเสียงไมโครโฟน ฮัลโหล ฮัลโหล เช็ค เช็ค เสียงไมโครโฟน หนึ่ง สอง สาม เสียงไมโครโฟนออกไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็ค เช็ค ไมโครโฟน หนึ่ง สอง สาม เช็ค ฮัลโหล ฮัลโหล ทดสอบบันทึกเสียง หนึ่ง สอง สาม ทดสอบเสียงไมโครโฟน ฮัลโหล ฮัลโหล เช็ค เช็ค เสียงไมโครโฟน หนึ่ง สอง สาม เสียงไมโครโฟนออกไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็ค เช็ค ไมโครโฟน หนึ่ง สอง สาม เช็ค โอเค ใช้งานได้นะครับ ที่เช็คให้ก็ตามนี้นะครับ ไมโครโฟน ระบบทุกอย่างสามารถใช้การใช้งานได้นะครับ สแกนหน้าไม่มีนะครับ ระบบทุกอย่างผมเช็คให้แล้วนะครับ ตามคลิปสามารถใช้งานได้ เดี๋ยวส่งกลับเลย ขอบคุณมากครับ